สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะดูซินี่สามีมาจากที่ทำงานนะคะ มีแวะไปที่ร้าน ต้นไม้นะคะมาดูกันเนาะ ว่าถ้าเราเพาะไม่ทันถ้าเจอแบบนี้แล้วสุดยอดเลยอะนะคะมาดูกันนี่เป็นพริกที่แดงเต็มต้นเลยเดี๋ยวเรามาลงกระถางกันนะคะ ดู มันสุกแล้วว่า แต่ตอนที่จะเอาลงเนาะเราจะเก็บเม็ดออกให้หมดเลยนะคะแล้วเราจะมาบำรุงใหม่ เนาะ อุ้ยกิ่งหักไหมเนี่ย มันดกมาก ดูนี่ดูนี้ แล้วก็ดกทั้งสองต้นเลยนะคะเนาะ โอ้โหเราจะต้องมาแต่งใหม่นะคะเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะวันนี้ ได้พริกมา เป็นเม็ดอย่างนี้มา2ถุงนะคะเป็นเม็ดดกเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นพริกหวาน พริกหวานนะคะเม็ดใหญ่เนาะ ก็คือพริกหยวกหวานบ้านเรา นะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะคะ ได้ของถูกใจ เมียเลยวันนี้คุณสามี เดี๋ยวจะเอาไว้ลงดินวันเสาร์นี้เนาะ นี่เดี๋ยวมาพรมน้ำกันนะคะโอ้ยเดี๋ยวเก็บเม็ดกินก่อนได้เลย สุดยอดรู้ใจเมีย <laughs> ตามประสานะคะ มะเขือเทศเล็กต้นหนึ่งสงสัยมะเขือ มันปีนี้ยายจ๋าจะไม่เอามะเขือเทศใหญ่นะคะเป็นมะเขือเทศสีดา เนาะ ทีนี้ยายจ๋ามีอะไรมาอวดอีกอย่างนะคะ ความสุขหน้าร้อนเนาะก็ช่วงนี้ทำงานน้อยเราก็มีความสุขกับการที่ได้ ปลูก ผักกินนะคะหลังบ้านเนาะ ก็เดี๋ยวเสาร์นี้ให้สามีช่วยทำที่เลยดูสิพี่น้องมันสุกแล้วเนี่ย เราต้องเก็บเม็ดแดงๆออกเนาะ เพื่อที่จะให้เขาแตกใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้ยายจ๋ายังมีอีกอย่างหนึ่งที่จะอวดนะคะ ว่าวันนี้ไปทำอะไรมา อุ้ยหนาวอยู่นะลมเย็นหนีออกมาข้างนอกนะคะเด็กๆเสียงดังเนาะ อันนี้สิผักชีล้อมนะคะ ผักชีล้อมยายจ๋าเก็บมาแค่กำหนึ่งเนาะจะมาใส่แกงอ่อม นี่เลยอย่างงาม อย่างงามอย่างหยวกเลย รวมทั้งดอกด้วยนะคะ เก็บมาแค่กินเนาะ งามมาก ใบกระเทียมป่าแล้วเดี๋ยวมาเลือกด้วยกันเลยเนาะ อุ้ย บอกเลยว่า กินได้ พี่น้องจ๋าเบิงอันหยังอันหยัง เนาะ ความสุขของยายจ๋าเลยบอกตรงๆช่วงนี้บอกสามีไม่ต้องซื้อผักนะ ไม่ต้องซื้อผักให้ยายจ๋าเลยนะคะ สารพัดผักป่าเนาะ ดูยอดสิขาวอวบ จะทำอะไรกินดี เดี๋ยวจะทำเมนูผัดดอกนะคะ อย่างยอดมันเนี่ยยอดเขาเนี่ยนะจะเอาไว้กินใบแล้วก็ไว้ผัดด้วยเดี๋ยวจะดองใหม่นะคะรุ่นที่แล้วดองหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดองใหม่อีกครั้งนะคะ เพื่อจะได้เอาไว้กินเนาะ ยังมีโอกาสเขาเรียกว่า ดูลำต้นเขาสิ ดูลำต้นนะความอวบความหยวกของเขา ดูสภาพ ดู ขาวจั๊วะเลย เดี๋ยวเรามาแยกดอกกันเนาะ สุขใดไหนเล่านะคะเนาะได้เข้าป่าเก็บผัก อิจฉาพี่ๆน้องๆนะคะได้เก็บเห็ดเนาะทางเมืองไทยเห็น พี่น้องหลายๆคนนะคะเห็ดออกนะคะเมืองนอกเขาก็ได้เก็บผักแล้วเด้อ <laughs> ลูกสาววันนี้ลูกสาวไปถ่ายวิดีโอให้นะ นางบ่นใหญ่เลย <laughs> นางบ่นอะไรใหญ่เลยนะคะเพราะนางไม่ค่อยจะกินกระเทียมเท่าไหร่เนาะ แต่สามีชอบนะคะ ใบสดๆอย่างเงี้ย เนาะ นางเก็บกินกับข้าวได้เลยแล้วก็ถ้าผัดใส่หมูใส่ไก่ส่วนมากจะใส่เนื้อไก่นะสำหรับผู้ชายเขาเนาะแล้วก็เป็นเนื้อหมู ก็ถูกใจเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกดอกกันเนาะ ดอกเขาอ้วนตุ้ยเลยอ่ะ บอกเลยลำต้นนี่สุดยอด เลือกเอาดอก อากาศเย็นแล้วตอนนี้ก็เนี่ยจะ2 ทุ่มแล้วนะ2 ทุ่มแล้วยังไม่มืดเลยนะคะแต่เริ่มหนาวแล้ว มาถึงจากป่ากระเทียมวิ่งเข้าครัวทำอาหารให้ปู่นะคะวันนี้ก็ทำมันต้มเนาะ ทำมันต้มทอดไส้กรอก แล้วก็ จะเป็นเม็ดถั่ว ลันเตา กับแครอทเล็กๆนะเป็นกระป๋องนะคะผัดเนยให้เนาะเป็นอาหารปู่นะคะนี่แหละ ชีวิตแม่บ้านเนาะ สีสันนะคะ ดูแลลูกดูแลสามีเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือเวลาของเรา เวลาของเรานะ ของพวกนี้ก็ผัวเขาไม่กินด้วยใช่ไหมลูกไม่กินด้วยนะคะ ก็จะมีเรากับสามีเนาะ สามีนี่ถ้าผัดแล้วเขาก็กินอยู่นะคะ คุยกันไปเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ วิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ อยากอวด ความงาม เดี๋ยวยายจ๋าจะตัดโคนนะ โคนเนี่ยจะไม่ดองนะคะ โคนขาวๆเนี่ย เราจะตัดแต่ช่วงใบเนาะ ตัดแต่ช่วงใบเอาช่วงโคนเนี้ยไว้ผัด มันจะหวานมาก ยายจ๋าชอบกินโคนมันนะคะ ช่วงต้นลำต้นมันเนี่ย ลำต้นไอ้กระเทียมเนี่ย เขาจะหวานอร่อยกรอบ แล้วเดี๋ยวมาผัดใส่ดอกเนาะ เห็นพี่มิ้นเนาะ ทางเยอรมันนะคะ ไปเก็บผักเสี้ยนป่า โห ดงงามมากๆ ของยายจ๋าก็จะมีอยู่ทุ่งนึงเล็กๆเหมือนกันนะคะ ยังไม่ไปถึงเลยเนี่ย น่าจะออกดอกออกใบแล้วเหมือนกันนะคะ ต้องรีบละเนาะ วันนี้ได้แค่นี้ก่อน <laughs> วันนี้ได้แค่นี้ก่อนนะคะ ลองเด้อพี่น้องถ้าใครยังไม่เคยกินเนาะ อย่างต้นกระเทียมป่านะคะ ยายจ๋ากินมาหลายปีแล้วไม่ต้องกลัวเนาะ อย่างต้นผักติ้วก็เช่นกันนะ อร่อยแล้วจะติดใจนะคะ ปีนี้จะขาดไปอย่างก็คือ จะไม่ได้เก็บผักกุ่มให้ดูเนาะ จะไม่ได้เก็บผักกุ่มให้ดูนะคะ เพราะว่า ผักกุ่มนี้ก็คือต้นเมเปิล มันจะเป็นช่วงแรกที่เขาออกดอกเท่านั้นที่เราจะได้กินใช่ไหม เพราะว่าพอเขาเป็นใบแล้วเราก็หมดสิทธิ์ละ เลยกำหนดแล้วนะคะ เพราะมันจะต้องออกไปข้างนอก นอกเขต แล้วไอ้ตรงในเมืองตรงที่โรงแรมที่ยายจ๋าอยู่อะ ต้นเขาสูงมาก เอาของเขาไม่ถึงนะคะ ไม่มีความสามารถที่จะ เอาของเขาลงมากินได้เนาะ อดนะ ต้นเมเปิล เมเปิลก็เป็นต้นไม้ประดับเนาะ จริงๆแล้วยายจ๋ามองว่าทุกประเทศนะ เป็นต้นไม้สัญลักษณ์ของเดนมาร์กนะคะ มีคนบอกยายจ๋าอย่างนั้นเนาะ ถ้าผิดถูกก็ขออภัยนะคะ ยายจ๋าพูดตามพี่ๆน้องๆเข้ามาเนาะ แต่ว่าดอกเขานะ เวลาเราเอามาดอง หรือลวกจิ้มน้ำพริกเนี่ย มันจะคล้ายกับผักกุ่ม ไม่ถึงกับผักกุ่มเลย แต่ก็ออกเป็นผักกุ่มนะคะ เวลาดองแล้วเนาะ อร่อย แล้วยายจ๋าชอบดองผักเมืองนอกเนี่ย ยายจ๋าจะชอบดองแบบสูตรผสม ดัดแปลงเนาะ สูตรผสมก็คือ ยายจ๋าชอบใส่น้ำส้มสายชูเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ผักดองเรากรอบนะคะ จะอยู่ได้นานถึงเขาจะเหี่ยวเป็นแล้ว แต่ว่าเราจะกินแบบรู้สึกว่าต้นเขายังกรอบอยู่นะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ ฝรั่งเขาบอกมานะคะ เพราะถ้าฝรั่งเขาดองผักเนี่ยเขาจะใช้น้ำส้มเลยโดยตรง แต่แบบว่า เราไม่ได้ใส่เยอะขนาดฝรั่งเนาะ เราก็ใส่แค่เป็นกระใส คลุกให้เขากรอบนะคะ อุ้ยยังไม่ทันล้าง ถ้าล้างนี่จะกัดกินจ้วยๆเลยเนี่ย หวาน อร่อย ยังไม่มีการ เขาเรียกว่ายายจ๋ายังไม่มีฝีมือเห็นเจ๊สาวเขาทำเป็นน้ำมันเนาะ ปั่นเป็นน้ำมัน อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเราใส่ถ้าปั่นเป็นน้ำมันแล้วเคี่ยวไว้แบบนั้นเนาะ วิธีก็ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวยายจ๋าว่างนะ เดี๋ยวจะเอามาลองทำดูเนาะ เอาเก็บไว้เวลา หน้า ตอนเขาหมดไปแล้วอะ ยายจ๋าก็ยังไม่เก่งกับการถนอมอาหารเท่าไหร่นะคะ ก็พอทำกินได้เนาะ อย่างกระเทียมหรือว่า ผักเสี้ยนนะคะ ยายจ๋าก็จะเอามา ดองเนาะ พอเขาเป็นแล้วนะคะ พอเขาเป็นแล้วเราก็จะเอามาเก็บแยกใส่ถุง ให้พอกินทีละครั้งเนาะ เอาเวลาออกมานะคะ ก็จะกินได้เป็นปีเหมือนกันเนาะ เพราะว่าของพวกนี้มันจะเป็นช่วงฤดูกาล เราได้กินสดๆใหม่ๆก็แค่ช่วงนี้นะคะ รีบหากินกันเนาะ <laughs> แล้วจะติดใจ งามมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาแยกดอกกัน ได้เยอะอยู่นะ เห็นพี่ๆหลายๆคน เนาะ นั่งเก็บแยกดอก นั่งเก็บทีละดอกในสวนนะ ยายจ๋าไม่ไหว <laughs> ลูกสาวเร่ง ตากล้องไม่ใจเย็นนะคะ ก็เลยต้องเอามาแยกที่บ้านเนาะ หนาวหนาวหนาว ลมมาจะ 2 ทุ่มแล้วนะคะ 2 ทุ่มแล้ว ช่วงนี้อากาศเข้าหน้าร้อนก็จะมืดช้าเนาะ อีกหน่อย 4-5 ทุ่มก็ยังมีพระอาทิตย์อยู่เลยนะคะ ถ้าหน้าร้อนก็ประมาณนี้ก็ยังร้อนอุ่นอยู่เนาะ แต่นี้เพิ่งจะเริ่มนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ อากาศแบบนี้แหละที่จะทำให้ป่วยง่าย ตัวยายจ๋าไม่ปิดคอนี่อันตรายเลยนะเนี่ย <laughs> ดูต้นมันสิพี่น้อง อวบๆอิ่มๆเลยอะ <laughs> โอ้ย สุดยอดนะคะ มาเราก็มาเลือกเนาะ มาล้างให้สะอาดนะคะ ถึงจะเป็นธรรมชาติเราก็ต้องดูแลเนาะ ความสะอาดนะ ให้กับตัวเราเอง สุขใจจริงๆนะสำหรับยายจ๋าช่วงเนี้ย <laughs> เนาะแล้วก็สุขใจตรงที่ว่าเรามีโอกาสด้วยแหละเพราะว่าช่วงนี้งานก็ไม่ได้ทำเยอะนะคะยายจ๋าทำงานอาทิตย์ละ2วัน ก็ได้อยู่กับพี่น้องชาว YouTube แล้วก็ได้โอกาส ดูแลครอบครัวนะคะมีเวลาได้พูดได้คุยกับเพื่อนพี่น้องมากขึ้นเนาะ อยู่ที่ไหนเราก็สุขใจได้นะคะถ้าเราทำให้ตัวเราไม่ เรียกว่า ปล่อยวางให้เป็นเนาะเอาง่ายๆไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ <laughs> เอ้ยแยกดอกแยกดอก ใกล้เสร็จแล้ว เย็นเย็น หลังบ้านยายจ๋าพอปานเนี้ยนะหน้าร้อนนะเดี๋ยวมาฟังกันนั่งกินข้าวแข่งกับเสียงนกนะ โอ้ยหนาวมาก เร็วๆนะพี่น้อง เสร็จแล้ว เรียบร้อย เราเก็บมาแล้วนี่ต้องเอาให้หมดไม่มีการทิ้งนะคะ นี่เลย มาดูนี่กันนะยายจ๋าแยกดอกได้แล้วนะคะ นี่เลยดอกกระเทียมป่า ล้วนๆคู่กับ ผัก นี่เลยนะคะกระเทียมป่าของเรา อันนี้ดอกเนาะ ดูลำต้นขาวสวย ได้1จานแล้วนะผัดนะ แล้วนี่ต้นที่แยกออกมาแล้วสะอาดนะคะ ทีนี้เราก็จะไปล้างนะคะแล้วก็ตัดช่วงใบเนาะดองช่วงต้นก็จะเอาไว้ผัดกินนะคะพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ นี่ที่แบ่งแชร์สิ่งดีๆนะคะจากครอบครัว YouTube ครอบครัวออนไลน์แล้วก็ครอบครัว Facebook ด้วยเนาะกับการทำ หาผักป่ากินเนาะ ไม่ว่า ยาตั๊กแตนไม่ว่า กระเทียมป่าไม่ว่าผักเสี้ยนนะคะยายจ๋าก็ได้ข้อมูลมาจากเพจ ผักเมืองหนาวใน YouTube เช่น ใน Facebook เช่นกันนะคะขอโทษขออภัยพูดวกไปวนมาแล้วก็ขอโทษ FC ทุกท่านนะคะถ้า วิดีโอไหนที่พูดไม่ถูกใจนะคะหรือว่าพูดวกไปวนมาเนาะยายจ๋าก็คนบ้านๆก็แค่ส่งความคิดแนวคิดแล้วก็อยากเป็น ส่วนหนึ่งและกำลังใจพี่น้องนะคะเพราะสิ่งนี้ยายจ๋าได้รับมาจากพี่น้องเช่นกันนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าฝากไว้แค่นี้ค่ะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยียมอีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เมนูแซ่บ ขนมจีนสารพัดเมนูนะคะ